ถ้าเวลาตั้งราคาสินค้า โดยเอาแต่คำนึงถึงว่าเราจะถูกกว่าคู่แข่งได้มากแค่ไหน คุณกำลังทำธุรกิจโดยที่ไม่มีวันที่จะเอาชนะเกมนี้ได้เลย เพราะว่าทันทีที่เราตั้งถูกกว่า คู่แข่งก็จะถูกกว่าเราเสมอ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้เนี่ย branding เป็นสิ่งที่สำคัญ สมมุติว่ากาแฟแก้วละ 200-300 กับกาแฟแก้วละ 5-60 บาท คิดว่าความต่างของมันคือแค่เมล็ดกาแฟอย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ ความต่างมันคือแบรนด์ การที่มีแบรนด์ที่ดีมันจะทำให้คุณสามารถตั้งราคาสินค้าได้สูงกว่าคู่แข่ง 5-6 เท่า หรือบางสินค้าบางอย่างเนี่ยสูงไปถึง 10 ถึง 50 เท่า โดยที่ก็ยังมีลูกค้าที่ยินดีที่จะจ่ายเงินในจำนวนนั้นให้กับคุณ ถ้าเมื่อไหร่แบรนด์คุณแข็งแกร่ง ลูกค้าจะไม่เลือกสินค้าคุณจากราคาอย่างเดียว แบรนด์จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลูกค้าเลือกบริการหรือสินค้าของคุณ การทำธุรกิจของคุณจะง่ายมากขึ้นสำหรับใครที่อยากหา partner ดีๆ CYN เป็นหนึ่งทางออกที่จะทำให้แบรนด์ของคุณแข็งแกร่งในอนาคตครับ